เช้าวันหยุดสุดสัปดาห์วันอูตื่นเต้นมากที่วันนี้จะได้เอารถของตัวเองไปล้างเป็นครั้งแรก ในใจเขาเต็มไปด้วยความกังวลและความคาดหวังอยู่ลึกๆ เมื่อเอารถเข้าสู่ลานล้างรถแบบ self-service เขาก็เริ่มฉีดน้ำใส่รถทางโน้นทีทางนี้ที เพราะเครื่องท่อฉีดน้ำแรงดันสูงทำให้เขาเริ่มปวดแขน แล้วตอนนั้นเขาก็ร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด เกิดอะไรขึ้นกับคุณวอนอูกันแน่ คุณวอนอูที่พยายามล้างรถด้วยตนเองไม่สามารถเอาชนะความแรงของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงได้ ระหว่างที่เครื่องฉีดน้ำหลุดมือ หัวที่ฉีดน้ำก็พ่นน้ำใส่ข้อมือเขาทำให้ข้อมือของเขาเกิดฉีกขาดและเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
แต่เหตุการณ์ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
โอ้ย คุณครับ
อะไรคะอะไรคะ
เฮ้ยดูสิเครื่องฉีดน้ำเนี่ยมันแรงเกินไปหรือเปล่าครับเห็นไหมเนี่ยทำผมเลือดออกหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยฮะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะอุ้ยนี่คุณทำอะไรพลาดเองหรือเปล่าฮะไปโทษเครื่องฉีดน้ำอ่ะ
เอา หาว่าพลาด
อ้าวดูสิเลือดไหลด้วย
แม้วอนอูจะยืนยันอย่างหนักแน่นแต่เจ้าของร้านล้างรถก็ไม่เชื่อเขาเลย
เออ
มันจริงๆนะครับคุณ
อุ้ยฉันไม่เชื่อเนี่ย
เชื่อ
สุดท้ายเจ้าของร้านล้างรถก็ลองฉีดน้ำจากเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงใส่ข้อมือของตนเองดู
ใช่ไม่เชื่อใช่ไหมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะลองเพิ่มแรงดันดูสิครับเพิ่มขึ้นอีก
อ่ะ นี่ดูสิ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ อ่ะเอาเหรออ่ะ
แล้วจะรู้สึกเป็นไงเป็นไงล่ะเห็นไหมเห็นไหม
โอ๊ย
บอก
ข้อมือของเธอเกิดบาดแผลใหญ่เช่นเดียวกับบาดแผลของวอนอูเลย
โอ๊ยเจ็บเจ็บ โอ๊ย
รูเบลเลอร์เลย
โอ๊ย
ไงเป็นไงล่ะเลือดไหลท่วมเลย
เหตุการณ์นี้ฟังดูเหลือเชื่อมากว่าแต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้จริงๆหรือ
สปันจะทดลองให้ดูกันครับ เป้าหมายแรกคือเต้าหู้ เมื่อฉีดน้ำด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เต้าหู้ก็ขาดเป็นสองท่อนทันที พลังของสายน้ำนี้น่าเหลือเชื่อจริงๆ แล้วถ้าเป็นแอปเปิลแข็งๆล่ะ เราจะลองเพิ่มแรงดันดู แอปเปิลก็ถูกตัดเป็นสองซีกเช่นเดียวกัน แล้วสายน้ำนี้จะสามารถผ่าแตงโมได้หรือไม่ เราไปทดลองดูกันครับ แม้แต่แตงโมก็ถูกผ่าเป็นสองท่อนได้ คนขับมือใหม่ทุกท่านระวังที่ฉีดน้ำแรงดันสูงด้วยนะครับไม่งั้นอาจเจ็บตัวได้